เอ้ Happy New Year คร
ขอบัคุณครับ
บ บอกเลยว่าชิ้นนี้อาจจะไม่มีมูลค่ามากแต่เฮียตั้งใจเลือกมากเพราะว่าเฮียรู้ว่ามันน่าจะเหมาะกับหนูมากๆและเฮียเชียร์ มากๆสิ่งนี้
อืมได้เลยกองใหญ่มากหนูกลับไปเปิดที่บ้านนะแต่ตอนนี้หนักแล้วขอบคุณครับเฮียหนูจะกลับไปเปิดที่บ้าน
แต่กล่องหนักหนู <laughs> หนัก ได้
ได้เลย
ชอบไม่ชอบเดี๋ยวว่ากันถ้าไม่ชอบเดี๋ยวซื้อให้ใหม่
ชอบอยู่แล้ว ชอบอยู่แล้ว
ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวซื้ออย่างอื่น
ไม่เอาของขวัญก็ได้
โอเคเฮียเอาไปละ
<laughs> เอา ไปแล้วเดี๋ยวหนูกลับไปเปิดที่บ้านขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
อืม เพิ่งถึงบ้านครับก็มาดูดีกว่าว่าเฮียให้อะไรอยากรู้แล้วแกะเลย แต่กล่องนี้หนักมากเลยครับ อยากรู้ครับ มีแมวมาถูกล่องอ่ะ ว่ายังไง เดินมาทำไมโจนี่นี่มันยืน ไอ้มองกล้องหน่อย ไอ้มองกล้องหน่อยนู่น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  นู่นโอ้ย ขนติดเต็มเลยครับ ดีเพื่อน ตอนนี้มันจะกับหัวอยู่นะครับเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว อะคูสติกกีตาร์อะไรอ่ะ ทุกคนคุณจุแล้วหนูก็ไม่ไปเล่นดนตรีด้วยหนูจะใช้เป็นไหมเนี่ยก่อนนะ หนูจะรู้จักไหมเนี่ยคืออะไร มันคือ อุ้ย ที่นี่ มีไม้ด้วย เฮียให้หนูมาร้องเพลงเหรอ ไมโครโฟนเคเบิล โอ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ลำโพงมัน อุ้ย มันใช้กับเรามันใช้ร้องเพลงใช่ไหม อืมโอเคน่าจะใช่แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ยังใช้ไม่เป็นแต่ แล้ววันนี้เพิ่งบอกเฮียไปเองว่าถ้าเกิดว่าหนูมีไมค์อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย สรุปก็คือร้องเพลงทั้งวันแน่ๆแล้วเฮียซื้อนี้มาให้พอดีเลยเฮียเหมือนเฮียรู้เลยอ่ะ วันนี้เพิ่งคุยกับเฮียไปเองอ่ะ ว้าว อุปกรณ์เยอะมากๆอุ้ย อุ้ย ขอบคุณนะเฮีย <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับ หนูได้ใช้แน่ๆแต่ว่า แอบเขินเหมือนกัน <laughs> ถ้าลองแล้วเสียงดังลั่นบ้านเงี้ยโอ้ยแต่มันยิ่งใหญ่อยู่นะเห็นบอกว่าชิ้นเล็กๆไงไหนบอกว่ามัน แบบ ใหญ่มากก็ว่าแล้วหนักอะไร ขอบคุณมากๆเลยครับ หนูจะได้ใช้แน่นอน เนี่ยเดี๋ยวเรื่องตั้งแต่คืนนี้แหละ ก็ นั่นแหละเฮียไม่ต้องกลัวหนูไม่ชอบเลยเฮียบอกว่ามันอาจจะไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากเฮียก็กลัวหนูไม่ชอบใช่ไหมแต่หนูอยากบอกเฮียว่าไม่ว่าเฮียจะให้อะไรหนูหรือว่าไม่ให้อ่ะ ไม่ว่าจะให้อะไรหนูก็ชอบอยู่แล้วใช่ชอบทุกอย่างที่เฮียให้นั่นแหละทุกอย่างที่เฮียเคยให้หนูก็เก็บไว้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ของชิ้นแรกและชิ้นนี้หนูก็จะเก็บไว้อย่างดีเลย แล้วหนูก็จะใช้ด้วย ขอบคุณมากๆเลยครับ แกะเรียบร้อยแล้วชอบมากๆเลย เฮ้ครับ ก็ Happy New Year นะเฮีย ปีใหม่นี้เฮียกลับบ้านใช่ไหมกลับเชียงรายขอให้สนุกนะครับ แล้วก็เราจะกลับมาลุยกันต่อปีหน้าขอให้ปีหน้าปังๆเลยเย้ <laughs> ขอบคุณสำหรับไมค์นะครับ บ๊ายบาย